ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ก็มาอยู่ที่วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง ครับสำหรับความเป็นมาของวัดบึงพระลานชัย หรือความเป็นมาของสระชัยมงคลสระน้ำมงคลนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ครับและในตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างของหอพระไตรมิ่งเมือง นะครับซึ่งเป็นที่ ประดิษฐาน สระ ชัยมงคล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงครับ ครับและในตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ท่านสามเณรภูริเดช ผาบุตราประธานสามเณร วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงครับ ขอ สวัสดีท่านสามเณรครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านสามเณรครับผมคือ ในวันนี้นะครับก็จะมา สัมภาษณ์ท่าน ในฐานะที่เป็น ประธานสามเณรนะครับได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสระชัยมงคลครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
ครับสำหรับความเป็นมานะครับของสระน้ำชัยมงคลนะครับหรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดบึงพระลานชัยของเรานะครับถือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสระชัยมงคลนี้นะครับเป็น แหล่งสำคัญนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพราะว่าสระน้ำชัยมงคลนี้นะครับ เป็นแหล่งเก่าแก่นะครับตั้งแต่ โบราณกาลนะครับถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ คู่บ้านคู่เมืองหรือว่าคู่วัดบึงพระลานชัยมาเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับ พระลานชัยแห่งนี้นะครับคือคำว่าพระลานชัยนะครับที่ คำว่าพระลานชัยก็คือเป็นคำที่ใช้ฉลองชัยชนะนะครับใช้ฉลองชัยชนะของพระมหากษัตริย์นะครับ ตั้งแต่โบราณในคราวที่ออกไปรบ นะครับในคราวที่ออกไปรบศึกกับชัยชนะ เมื่อได้ชัยชนะกลับมานะครับก็ทำพิธี นะครับล้างดาบนะครับแล้วก็ล้างสิ่งอัปมงคลนะครับที่ พระมหากษัตริย์หรือว่านักรบเนี่ยนะครับได้ออกไปรบนะครับ ทีนี้ก็เลย สร้างหอพระไตร มิ่งเมืองนะครับครอบ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับก่อนที่จะ ครองเมืองนะครับของเจ้าเมืองและข้าราชการในสมัยก่อนก็ต้อง มีวิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยานะครับ แม้ในปัจจุบันนี้นะครับก็ ถือว่ายังเป็นแหล่งสำคัญแล้วก็เป็นบ่อน้ำที่ยังศักดิ์สิทธิ์นะครับในการประกอบพิธีมงคลต่างๆนะครับซึ่งพิธีสำคัญต่างๆก็ได้นำน้ำนะครับที่อยู่วัดบึงพระลานชัยไปประกอบพิธีสำคัญอีกด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญและก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดใช้ตั้งแต่สมัยอดีตเนาะเป็น สถานที่ใช้ล้างดาบหรือว่าคราบเลือดของข้าศึกที่มา ทำการสงครามในสมัยก่อนนะครับผมขอขอบพระคุณนะครับท่านสามเณรภูริเดชอาบุลาประธานสามเณรในการนี้ด้วยครับ